สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับนี่ผมกระเดมในช่องกูแล้วมันต้องโดนนะเลยกันที่เกม Fortune Tiger ในค่าย PGC นผู้ชมไอเสือหอยตัวนี้ก็เดี๋ยวผมปล่อยออโต้เลยคือแบบจะมาแบบไม่ยุ่งเลยจะปล่อยมันไหลไปเรื่อยๆเลยผมจะไม่เอาไม่แตะไม่ต้องมันเลยคือเกมนี้นะคุณผู้ชมตั้งแต่มันเปิดออกมาให้เล่นเนี่ยผมไม่เคยได้กำไรไม่แต่รอบเดียวนะคือเล่น3าครั้งเจงแไม่สามครั้งเลยนะทุกครั้งที่เจงคือได้ส้มเต็มแถวหากกำไรไม่เจอกับเกมนี้ ผมมาผมเบ็ดแช่500เนี่ยปล่อยมันไหลไปเรื่อยเป้าหมายคือเกิน 75K ผมปล่อยเท่ยยาวเลยว่ามันจะเกิน 75K สักครักั้งไหมคือถ้าแม่งย่างเจ๊งอีกผมว่าแม่งมันไม่ใช่แล้วอ่ะเกมเนี้ยนี่ <c oughs> <c oughs> ไม่กำไรเราสักรอบเลยหรอวะ <c oughs> มันเกินไปอ่ะคุณผู้ชมกำลึงมา <Yeah. S 1> เย่กำดึงมาวะอยู่ที่ทุนนี่แหละคุณผู้ชมไม่ได้ไปไหนไกลเอาค้างเอาหน่วงอย่างนี้ด้วย โอ้โหเฮ้ย <Nice. S 1> มีนวง <Yeah. S 1> <Nice. S 1> โอ้โหเรื่องโมโหยากเบ็ดพันวะ่ะเห็ดเป็นเ่้ายาวๆอย่างนงี้แล้วอยากเบ็ดพันวะ่ะ nice. แล้วที่เจ๊งนะคุณผู้ชมแม่งได้ส้มเต็มแถวทุกครั้งเลยนะทุกครั้งที่ผมเจ๊งคือผมได้ส้มเต็มแถวเว้ยคือถ้าส้มมารอบนี้ก็น่าจะเจ๊งเหมือนเดิมอะ่ะมันเป็นสัญญาณคุณต้องคุณต้องเจ๊งแน่ๆถ้าส้มมาเต็มแถวเนี่ยนะผ่านไปร้อยหมุนคุณผู้ชมไม่เห็นอะไรเลยนะยังไม่เห็นยังไม่เห็นอะไรเลยไม่มีวิแวว่าจะโยนเลยว่ะ ยังเหลือเกือบ40 <มา S 1> ี่ะบแมาดิเฮ้ยใคล่ะเกมมันหน่วงจังวะโอ้โหโเฮ้ยหื่อะไรนักหนาวะ มันก yeah. ็ฮ่อแล้ก็ฮอจะเดินเติบโต๊ล่ะ นอผู้ชมร้อหหมุนผ่านเป็นที่เรียบร้อยยังไม่โยนก็ยังมีอีก20,000ให้มันกินน่ะกินก็กินให้หมดแล้วกัน <Yeah. S 1> ผมเริ่มโมโหแล้ววะ่ะแต่เจ๊งรอบนี้ผมยัดอีกร้อยเคลยเบ็ดพันแล้วก็ถ้ามันโดนอีกก็แบนเกมนี้ไม่เข้าไม่ได้อีกละพอ ได้เลยได้เลยเดี๋ยวผมเติมอีกร้อยเคทคลิปหน้านะคุณผู้ชมมันจะมันจะนานากนินไปอันนี้ผมพอแค่นั้นแหละเดี๋ยวไปเติมร้อยเคบ็ดพันเจอกันในเสือนรกอ่ะคุณผู้ชมต0องร้อก็หมุนทุน 50k เบ็หน้าร้อยจนหมดแม่งไม่โยนให้ผมแม้แต่รอบเดียวแม้แต่รอบเดียวอะ่ะนะเติมอีกร้อยเคเจอกันมาคุณผ,ผู้ชมไม่ต้องไม่ต้องรอคลิปใหม่ละมันร้อนละเครื่องมันร้อนไม่ต้องออโตโ้แล้วกูกดเองถ้าโดนอีกร้อยเคผมจะไม่กลับเข้ามาเหยียบเกมนี้อีกแล้วผมบอกเลยเอาแม่งโยนวะ สม้มใช่ไหมเอาไม่ส้มหมดประทัดว่ะประทัดมันก็ไม่แพงไม่เหรอหโอ้โหห้าสเคแม่งให้ทุนคืนให้ทุนคืนมาคุณผู้ชมที่เราโดนไปก่อนน้ในี้ห้าสิบเคนะจบไม่ได้ต้องมีผลลัพธ์ไม่ฆ่าก็เองต้องมีสักคนที่มันเสียไอ,อเสือโหยเราต้องการผลลัพธ์ เสมอไม่ใช่ที่ต้องการนะคุณผู้ชม <Yeah. S 1> มาแบบร้อนๆเลยน <Nice. S 1> ี่เป็นผมได้ประทัดครั้งแรกนะปกติผมไม่เคยได้อันอื่นนอกจากส้มเลยใช่ไหม hmm. ใช่ที่เต็มแถวไม่เคยได้อื่นนอกจากส้มเลย <Yeah. S 1> มีแค่ส้มเท่านั้นที่ให้ผมเต็มแถว <Nice. Hey. S 1> แม่ง nice. hmm. ออโต้ <Auto S 2> <Yeah. S 1> ไม่เวิร์คกดเองแม่งเลยแล้วกันโอ้ยตำลงตำลึงไม่มาเลยเฮ้ย nice. Nice. Yeah. เกมแม่งก็หน่วงวงไงไม่รู้เนะี่ยน่ะหน่วยละอันนี้คูณสิบใช่ไหมอันนี้เอ้ยตำมีตำลึงด้วยวะ่ะตำลึงหนึ่งหมื่น เฮ้ยอันนี้หนักนะสมมติถ้าตำลึงมันจ่ายมันเฮ้ยเราเบ็ดพันมันจ่ายสองหมื่นคูจิบก็สองแสนนะใช่อปะใช่อปะวะใช่ดิใช่อปะวะไม่รู้อ่ะเฮ้ยมันใช่ปะวะแค่ผมคิดแค่รายการจ่ายของตำลึงอ่ะมันสองหมื่นนะใช่ไหมแม่งใช่วะโอ้โหแม่งใช่วะคิดตังไปเลยคือคือมันใช่วะนี่ตำลึงสองแสน อันเดี๋ยวนะอ่ะอ่าโอ้มันมันมันกี่วิเดี๋ยวนะอ่ะอันนี้หนึ่งแสนส่งใส่เป็นสามแสนละอ่ะสามแสนอันนี้นี่ห้าหมื่นสามแสนห้าโอ้นี่นี้สองเอ้ยเอ้ยใช่ป่ะวะงงช่างมันคุณผู้ชมมันมีอยู่ห้ารายการจ่ายโอ้ตำตำตำลึงสองวิธีตำลึงวิธีละสองแสนก็สี่แสนแล้วตำลึงตำลึงสี่แสนแล้วก็แล้วก็ไอ้นี่ไอ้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 เขียวๆเนี่ยหนึ่งแสนอ่ะเป็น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  เป็นห้าแสนล้วก็ประทัดหนึ0 0หมเออเป็นเป็นห้าแสนื่นใช่ใช่ใช่โอเคตามนี้คุณผู้ชมงงง,งนิดหน่อยแต่ว่าแต่ว่าโอเคได้คืนได้คืนมาพร้อมกําไรถือว่าเราเราเราจบดีกับไอเสือแล้วกันนะคุณผู้ชมสําหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้เลยแล้วกันคิดตั้งก่อนหนึ่งทีไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าขอ,อลาไปก่อนสวัสดีครับ